บทสาธยายเรื่อง สารีปุตตะโกฏฐิตสูตรที่สอง อวิชชาในขันธ์ห้า ต้นตอแห่งปัญหาโลกแตก ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค อัพยากตะสังยุต ในย่อหน้าที่ 773 ถึง 775 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา สารีปุตตะโกฏฐิตสูตรที่สอง เป็นพระสูตรที่สี่ในอัพยากตะสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้ยังคงเป็นการสนทนาธรรมต่อเนื่องระหว่างท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโกฏฐิตะ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน หลังจากที่ท่านพระสารีบุตรได้อธิบายไปในพระสูตรก่อนว่า ปัญหาเรื่องการตายแล้วเกิด หรือไม่เกิดนั้น ล้วนเป็นถ้อยคำที่บัญญัติขึ้นจากขันธ์ห้า ในพระสูตรนี้ ท่านพระมหาโกฏฐิตะได้ถามเจาะลึกลงไปอีกว่า ดูก่อนท่าน อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้น คราวนี้ ท่านพระสารีบุตรได้อธิบายโดยยกเอาความไม่รู้ หรืออวิชชา ในสภาวะความจริงของขันธ์ห้าขึ้นมาเป็นสาเหตุหลัก ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ดูก่อนท่าน ความเห็นหรือทิฏฐิที่ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีก ย่อมไม่เกิดอีก ย่อมเกิดอีกก็มี ย่อมไม่เกิดอีกก็มี หรือย่อมเกิดอีกก็หามิได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หามิได้ ความเห็นเหล่านี้ย่อมเกิดมีแก่บุคคลผู้ไม่รู้ ไม่เห็นตามความเป็นจริง คือไม่รู้แจ้งในรูป ไม่รู้แจ้งในเหตุเกิดแห่งรูป ไม่รู้แจ้งในความดับแห่งรูป และไม่รู้แจ้งในปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับแห่งรูป ในทำนองเดียวกัน ความเห็นเหล่านี้ก็ย่อมเกิดมีแก่บุคคลผู้ไม่รู้ ไม่เห็นตามความเป็นจริงในนามธรรมที่เหลือ คือเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ กล่าวคือ ไม่รู้แจ้งในตัวสภาวะของเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่รู้เหตุเกิด ไม่รู้ความดับ และไม่รู้ทางปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับของสิ่งเหล่านั้น จากนั้น ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวถึงในมุมกลับกันว่า แต่สำหรับบุคคลผู้รู้ผู้เห็นรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณตามความเป็นจริง รู้เห็นเหตุเกิด รู้เห็นความดับ และรู้เห็นปฏิปทาเครื่องให้ถึงความดับของขันธ์ทั้งห้านั้น ความเห็นที่ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีก หรือไม่เกิดอีก เป็นต้นนั้น ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่เขาเลย ดูก่อนท่าน นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้น หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. อริยสัจสี่ในขันธ์ห้าคำตอบของพระสารีบุตรในสูตรนี้ลึกซึ้งกว่าสูตรก่อน เพราะท่านไม่ได้ชี้แค่ว่ามันคือขันธ์ห้า แต่ท่านชี้ว่าปัญหาเกิดจากการไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ในขันธ์ห้า คำว่า อาชานโต อปัสสโต หมายถึง ผู้ไม่รู้ ผู้ไม่เห็น คือผู้ที่มีอวิชชาครอบงำอยู่ เมื่อไม่รู้ว่าขันธ์ห้าคืออะไร ซึ่งคือทุกข์ มาจากไหน ซึ่งคือสมุทัย ดับไปอย่างไร ซึ่งคือนิโรธ และดับด้วยวิธีใด ซึ่งคือมรรค ความไม่รู้นี้เองที่เปิดช่องให้ตัณหาและทิฏฐิเข้ามาปรุงแต่ง สร้างเรื่องราวเป็นตุเป็นตะว่ามีสัตว์ มีตัวตนที่จะเกิดหรือจะตาย 2. การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ วิธีแก้สงสัยเรื่องโลกหน้า หรือเรื่องตายแล้วไปไหน ไม่ใช่วิธีการคิดหาคำตอบหรือการถกเถียงทางปรัชญา แต่คือการเจริญวิปัสสนา เพื่อให้เกิดญาณทัศนะ หรือความรู้เห็นตามความเป็นจริงในขันธ์ห้าที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบัน เมื่อใดที่เห็นแจ้งการเกิดดับของรูปนามในปัจจุบัน ความสงสัยเรื่องอดีตและอนาคตก็จะดับไปเอง เหมือนคนที่ตื่นจากฝัน ย่อมไม่ถามหาเรื่องราวในฝันอีกต่อไป 3. พุทธวิธีระงับทิฏฐิ การที่พระพุทธองค์หรือพระสาวก ไม่ตอบปัญหาแบบฟันธงว่าเกิดหรือไม่เกิด เป็นกุศโลบายที่แยบคาย เพราะถ้าตอบว่า เกิด ก็จะตกไปฝ่ายสัสสตทิฏฐิ หรือความเห็นที่เที่ยง ถ้าตอบว่าไม่เกิด ก็จะตกไปฝ่ายอุเฉททิฏฐิ หรือความเห็นที่ขาดศูนย์ ท่านจึงเลือกที่จะไม่พยากรณ์ในกรอบของคำถามนั้น แต่ชี้ให้เห็นความจริงของธรรมชาติแทน เพื่อให้ผู้ถามหลุดออกมาจากกรอบความคิดที่ผิด และเข้าสู่หนทางแห่งปัญญาที่แท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร